กับข้าวของเฮาในแลงนี้ก็สิเป็นผัดพริกแกงถั่วใส่หมูแล้วก็ไข่ดาวแล้วก็ขั่วเนื้อใส่บักหุ่งที่เหลือจากมื้อเช้านั่นล่ะแม่ย่าเราก็สิจัดแต่งแบ่งบายไว้ถ้าพวกฉันจังซี่แล้วเราเฮ็ดแล้วเราก็สิเอิ้นฉันไปกินเด้แล้วเราก็สิไปเอาดินแดนไว้ท่าส่วนน้องมิวล่ะค่ะอาบน้ำอยู่ก็มีน้องลูกเพจหลายคนถามฉันเข้ามาเนาะตอนที่ฉันพาดินแดนไปหาหมอตอนครบหนึ่งเดือนแล้วฉันก็ไปตรวจหลังคลอดอยู่โรงพยาบาลนั่นนะถามว่ายายตรวจมะเร็งปากมดลูกมันเจ็บบ่มันสิเจ็บจังได๋หญิงคือมันเป็นการตรวจหลังคลอดแล้วเขาก็สิเอาเอาอีหยังเฮานี่ล่ะไปตรวจแหมไปตรวจหาเชื้อมะเร็งแล้วก็เชื้อแบบว่า เอช พี วี จังซี่นะแล้วสองอาทิตย์ก็จังสิโทรมาบอกถามว่าเจ็บบ่มันก็บ่ค่ะมันก็เหมือนตรวจภายในทุกเที่ยนั่นล่ะ <laughs> ก็ขึ้นขาย่างให้คุณหมอเบิ่งนั่นล่ะค่ะถ้าเทียบกับการคลอดลูกเองนะตรวจภายในนี่จิบๆเลยก่อนสินอนในทุกๆมื้อเฮาก็สิมาดมยาดมหลอดใหญ่สองหลอดนี่ก่อนหญิงถามว่าเลี้ยงลูกเองสองคนเมื่อยบ่ฉันบอกไว้ตรงนี้เลยว่าโคตรโคตรจะเมื่อยเมื่อยสุดๆเพราะว่าหยังติเวลาส่วนตัวของเธอมันแทบสิบ่มีเลยแต่ว่ามันเป็นความเมื่อยที่แบบว่ามีความสุขที่สุดนะแล้วถามว่าเอาลูกห่างกันมันดีบ่พูดถึงนะหญิงฉันก็คิดซาไปฉันน่าสิเอาให้มันไล่เลี่ยกันแต่ว่าตอนนั้นก็คิดว่าสิเอาลูกผู้เดียวเนาะแต่ว่าพอเขาอายุห่างกันแบบนี้มันก็เป็นผลดีแม่นบ่ผู้หนึ่งแปดขวบผู้หนึ่งเดือนกว่าเพราะว่าหยังติน้องมิวนางก็สามารถดูแลน้องได้จังซี่นะโอ้ยโตตุนเอ้ยมื้อนี้ตีห้าแม่ตื่นตื่นขึ้นมานำเฮ็ดหยังเกาะ <laughs> เห็นแม่กับเอื้อยตื่นลุกตึงตังปกติก็บ่ตื่นเด้มื้อนี้ตื่นมานำค่ะตื่นมาเล่นเดี๋ยวนี้น่ะตื่นเล่นดีดีแล้วเพิ่นก็เริ่มมองเห็นแล้วแม่นบ่เพิ่นก็อยากไปว่าเลี้ยวเบิ่งหน้าผู้นั้นผู้นี้จังซี่แม่อยากตื่นมาเล่นแม่หญิงแต่ว่าก็ต้องปล่อยคนน้อยนอนเล่นอยู่ที่นอนนั่นล่ะเพราะว่าต้องครัวคนใหญ่ก่อนจนคนใหญ่ขึ้นรถตู้พุ่นล่ะแล้วบัดที่นี้เวลาเบิดมื้อหลังจากคนใหญ่ไปโรงเรียนแม่นบ่ก็สิเป็นของคนน้อยดินแดนค่ะเหมือนรู้นะหญิงเด็กน้อยวัยสิเข้าสองเดือนบ้านอื่นเป็นบ่นอนยามมื้อเว้นยากยากแต่ว่ายามมื้อคืนนี่นอนเบิดคืนเด้แต่ว่ายามมื้อเว้นนี่ตีหลับเทละแบบว่าครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงจังซี่แล้วก็ตื่นมาจังซี่แหมแล้วตื่นมาก็อยากตื่นให้เฮาอุ้มเด้บ่อยากนอนอยู่บ่ซื่อๆแล้วมันก็เลยเกิดภาพอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะอุ้มไปนำกินข้าวไปนำ <laughs> เพราะว่ายังตีมื้อนี้พ่อปู่กับแม่ย่าฉันบ่อยู่แม่ย่าฉันไปซีดเบสพ่อปู่ฉันแล้วก็ไปหน้าบัดนี้อยู่กับแม่สองคนค่ะอยู่เฮียนมื้อนี้ม่วนกุ๊บมาราธอนไปเลยถามว่ากินข้าวน่ะบ่กินได้บ่บ่ได้ค่ะแม่ก็หิวคือกันเนาะในเมื่อว่างบ่ได้ก็อุ้มมันไปทั้งกินข้าวแบบนี้ล่ะว่าสิจ้ำแจ่วกับหนึ่งปลาใส่ปากอยู่นี่ดินแดนหน่อย <laughs> คันยามแม่ได้อุ้มใส่เอิกอุ้มพาดบ้าแบบนี้นั่งอยู่ดีดีอยู่เบิดมื้อก็ได้ค่ะบ่ต้องหลับต้องนอนแต่ว่าแม่นี่ตีสิคิดเพราะว่ายังตีเด็กน้อยหกโลกว่าหญิงถามว่าเด็กน้อยเกือบสองเดือนหกโลกว่าน้ำหนักเกินเกณฑ์บ่เกินค่ะแต่ก็ยาเกินดีกว่าขาด <laughs> และนี่ส่วนสินอนได้แม่กวยจนวินแล้วมองที่ฉันเลี้ยงดินแดนมองดินแดนนอนแม่นบ่มันก็สิอยู่ใกล้กันกับห้องครัวค่ะและนี่เป็นห้องครัวครัวนี่ก็บ่ได้ครัวเฮ็ดกินเด้เอาไว้ทะนึงข้าวหุงข้าวแล้วก็ไว้ทะส่งกาแฟกรุบกริบนั่นนะซึ่งมันติดกับห้องน้ำแล้วมันก็ต้องมียุงแน่นอนแล้วมองที่ฉันเลี้ยงลูกก็อยู่ถัดไปบ่ไกลกันจังซี่นะซึ่งมันก็ต้องมียุงค่ะยุงออกมาจากห้องน้ำฉันก็สิมาฉีดสเปรย์ของแบรนด์คุณเกตฟาร์มไว้ก็สิฉีดมื้อเว้นมื้อเลยเด้เพราะว่าหยังตีเพื่อเป็นการไล่ยุงเพราะว่าสเปรย์ของเขาเป็นสูตรอ่อนโยนเด็กน้อยอยู่ก็สามารถฉีดได้บ่เป็นอันตรายใดๆเพราะว่าหยังตีส่วนผสมของเขาเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลิ่นก็สิหอมตะไคร้อ่อนๆบ่มีกลิ่นฉุนบอกได้เลยว่าสเปรย์ไล่ยุงไล่แมลงของแบรนด์นี้นะปลอดภัยต่อเด็กอ่อนค่ะและก็สัตว์เลี้ยงก็เลยเฮ็ดให้ฉันไว้ใจต่อแบรนด์นี้ไงเขาก็บ่ได้มีแต่สเปรย์เด้เขาก็มีบามไล่ยุงพร้อมผู้ใดสนใจเดี๋ยวฉันสิถิ่มพิกัดไว้ใต้เมนแล้วตามที่สัญญาฉันสัญญากับลูกสาวไว้ตั้งแต่มื้อวานว่าสิพาไปตลาดนัดพูดถึงว่าสิพาไปตั้งแต่มื้อวานนั่นล่ะแต่ว่าดินแดนยากนะนะแต่ว่ามื้อนี้ตกมาสี่โมงแลงสิเข้าห้าโมงแลงลูกชายกับท่านได้ตื่นอยู่ค่ะฉันเลยถิ่มไว้นำแม่ย่า <laughs> บาดที่นี่รถมอเตอร์ไซค์ธรรมดาพอปู่ก็เอาไปหน้าแม่นบ่เหลือแต่ซาเล้งแม่ย่าวางได้ฮู้บ่ก็พากันขี่ซาเล้งไปโลดฉันเลยว่าแม่ฉันบ่เคยขี่ซาเล้งจักเที่ยแม่ย่าว่าก็ค่อยๆขี่ไปนั่นตัวนี่ค่ะเป็นการขี่ซาเล้งเที่ยแรกของฉันในชีวิตแล้วบอกแบกเกอร์ก็บอกกาแฟบอกน้อยๆสองตัวนี้แล่นนำก้นฉันจนไปฮอดกลางบ้านฉันก็เลยจอดหับมันขึ้นไปนำยิงเอ้ยมันเป็นความพลาดความพลาดอันยิ่งใหญ่ที่เอาสองตัวนี้ไปสัวสิฮอดตลาดนัดแม่นบ่มันก็ผ่านกลางบ้านตั้งสองหมู่บ้านฉันอยากสิบอกว่าทุกเฮียนเขาเจ้าก็สิมีหมาแม่นบ่โอ้ยหมาไล่โฮขับบ้านค่ะน้องมิวนี่ฮ้องตายว้ายๆโอ้ยจะเป็นอุลเบง <laughs> คือบางที่เนาะหมาเฮียนเขาบ่ได้เห่าเด้มันสองตัวอยู่เทิงรถมันก็เห่าเขาก่อนจังซี่น่ะแล้วเขาก็แล่นนำก้นรถบัดนี้โอ้ยฉันกลับมาฉันเว้าสู่แม่ย่าฟังเนาะแม่ย่าวางใดฮู้บ่มึงเอามันไปนำเฮ็ดหยังเอาก็มันแล่นนำจนฮอดกลางบ้านก็เลยจอดเอามัน <laughs> ขนาดน้องมิวยังว่าฉันเนาะแม่จักเอามันมานำเฮ็ดหยังเห็นบ่นี่ว่าซั่นว่าหมาอื่นไล่โฮมันโอ้ยลูกแม่พลาดแล้วแม่ขอโทษ <laughs> ไปตลาดนัดมื้อนี้ลูกสาวคนโตได้หยังวะติก็ได้ชาไข่หมอกไข่มุกได้โค้งได้เคฟก็ได้แนวกินของเพิ่นนั่นล่ะแล้วนางก็บอกว่าแม่เอาไก่ทอดไปด้วยนะกลับมาบ้านค่ะมื้อนี้พ่อปู่ก็เข้าไปกินข้าวในบ้านได้ไปกินข้าวน้ำพอเพิ่นกับน้ำปูเฒ่านั่นล่ะส่วนฉันก็เลยได้นั่งกินข้าวคนเดียวค่ะกลับมาแม่ย่าก็ลาบปลาไว้ทาอู้ยกินลาบปลากับย่างบ่ลิ้นฟ้าแซ่บบ่คักเนี่ยฉันต้องปรับตัวอีหลีได้หญิงกลับมาอยู่บ้านสิบ่ค่อยมีคลิปเฮ็ดกับข้าวพวกเธอก็ต้องปรับตัวนำฉันเด้ <laughs> ส่วนมากการถ่ายทอดของฉันก็สิเป็นชีวิตการเลี้ยงลูกชีวิตประจำวันแบบนี้ล่ะบางที่ถามว่ามันจำเจบ่มันก็จำเจแต่ว่าห้ามเบื่อเด้บ่ให้เบื่อแล้วก็ห้ามไปไสพร้อมดึงหัวส่งไว้เลยพวกเธอต้องอยู่เลี้ยงลูกซอยฉันก่อนเด้เจ้าสิมาให้ซุมหมู่ข่อยเลี้ยงลูกซอยเจ้าอีหยังย้ายผู้ใดแนะนำอีหยังเจ้าไปเจ้าก็บ่ฟังจักอย่าง <laughs>